สวัสดีครับ มาดู Market Analysis ประจำวันจันทร์ที่ 15 พฤศจิกายน 2021 กันนะครับ เราเริ่มต้นด้วยข่าวเหมือนเคยสำหรับสัปดาห์นี้ พอจะมีตัวแดงอยู่บ้างนะครับ เพียงแต่ว่าไม่ได้สำคัญมากนักนะครับ เราลองกวาดตาดูตัวที่สำคัญสำคัญเนี่ย น่าจะไปอยู่ที่ CPI แต่ก็ไม่ใช่ตัวที่เรา analysis กันนะครับ จะมี CPI ที่เกี่ยวข้องก็คือวันพุธนะครับ ประมาณบ่าย 2ในฝั่งอังกฤษนะครับ จริงๆ Retail Sale ก็มีน้ำหนักพอสมควรทางฝั่งสหรัฐวันอังคารประมาณ 2 ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ได้สำคัญมากนัก เพราะฉะนั้นเนี่ย โดยรวมในสัปดาห์นี้ข่าวสำคัญมีน้อยนะครับ นั่นก็แปลว่าตลาดน่าจะ move ตาม market structure ได้ค่อนข้างดีนะครับ โอเค เราไปเริ่มต้นที่ยูโรนะครับ นี่คือของวันศุกร์นะครับ เราจะเห็นว่าตลาดนั้นค่อนข้างที่จะ balancing ซึ่ง short term bias ของวันศุกร์นะครับ ที่ short term เนี่ยเป็น bearish เนื่องจากว่าในภาพรวมนะครับ เราก็เห็นอยู่ว่าตลาดนั้นค่อนข้าง bearish แต่พอมาถึงวันนี้นะครับ โอเค โอเคนะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยตลาด balancing แล้วก็ build balancing ออกมาค่อนข้างชัดเจนแล้วนะครับ ว่าคือกรอบนี้ โดยที่ resistance zone นี้นะครับ ก็คือ 14639 ถึง 14602 เป็น pre-market resistance โดยตราบใดก็ตามนะครับ ที่ยังโฮอยู่ใต้ resistance zone นี้ สถานการณ์ตลาดก็ยังไม่ดีขึ้นมากนักนะครับ short term bias ยังเป็น neutral bearish อยู่ นั่นแปลว่า seller สามารถ active ได้ที่นี่ แต่ถ้าเมื่อไหร่นะครับ ตลาดนั้นเบรกขึ้นไปเหนือ pre-market resistance zone จะเป็นสัญญาณ bullish ใน intraday time frame ใน smaller time frame นะครับ จากจุดนั้นเนี่ย ยูโรสามารถกลับขึ้นไป test resistance zone นี้ได้ ก็คือที่ 14829 ถึง 14875 ซึ่งตรงนี้จะเป็น initial resistance zone นะครับ หรืออาจจะขึ้นไปมากกว่านั้นก็ได้ แต่ area ที่จะบอกเราว่า โอเค ตลาดนั้น bullish ใน intermediate time frame ใน time frame ที่ใหญ่ขึ้น ก็คือที่ resistance zone นี้นะครับ มาร์กเอาไว้แล้ว ว่าถ้าหากว่าเบรกเราโฮได้เหนือ 15255 ถึง 15346 จะเป็นสัญญาณ bullish นะครับใน intermediate time frame เพราะฉะนั้นนะครับตราบใดก็ตามที่ยังโฮอยู่ใต้ pre-market resistance ใน intraday time frame seller สามารถกลับเข้ามา active ได้ ซึ่งจากจุดนั้นถ้าหากว่าเขากลับเข้ามา active เนี่ย ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับลงไป test low ของเมื่อวานนี้นะครับ ก็คือที่ pre-market support นี้ 14329 ถึง 14366 หรืออาจจะลงไปต่ำกว่านั้นก็ได้ เพราะอย่างไรก็ตามต้องไม่ลืมนะครับ ในภาพรวมเรามี bearish multiple time frame alignment อยู่นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือยูโรไปดูปอนด์ดอลลาร์ ครับก็สถานการณ์ค่อนข้างดีขึ้นพอสมควร เนื่องจากว่าเมื่อวันศุกร์นะครับ เรามี resistance zone อยู่ที่นี่ ปรากฏว่าตอนนี้ตลาดนั้นเบรกขึ้นไปแล้ว pull back up กลับขึ้นด้านบน เพราะฉะนั้นมาสู่วันนี้นะครับ area ที่จะบอกเราว่าใน intraday time frame เนี่ย ตลาดค่อนข้าง bullish ก็คือที่ resistance zone นี้นะครับ ถ้าหากว่าเบรกแล้ว hold ได้ จะเป็นสัญญาณ bullish ใน intraday time frame จากจุดนั้นเนี่ย pound dollar สามารถ extend range นะครับ ขึ้นสู่ resistance zone ด้านบนบนได้ แต่ยังไงก็ตามภาพรวม ถึงแม้ว่า short term ตอนนี้จะปรับแล้วมาเป็น neutral แต่ภาพรวมนะครับ ทั้ง intermediate time frame แล้วก็ big picture seller ยังคง control market อยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ย resistance zone ด้านบนบน seller สามารถกลับเข้ามา active ได้นะครับ และ in case ว่าตลาดนั้นไม่สามารถเบรกขึ้นไปเหนือ resistance zone นี้ได้ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับ ที่มันเริ่มกลับมาใต้ yesterday VPOC 33943 ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับลงมาถึง initial support 33719 ถึง 33817 นะครับ แต่ตราบใดก็ตามที่ยังโฮอยู่เหนือ initial support ยังไม่ได้ถือว่าแย่มากนักนะครับ ค่อนข้างที่จะมีเสถียรภาพดีสมควรใน smaller time frame ซึ่งจากจุดนั้นเนี่ย pound dollar สามารถ balancing อยู่ในกรอบของ yesterday range ได้นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นที่ resistance zone นี้ก็จะมีความหมายมากพอสมควรตราบใดที่ยังโฮอยู่ใต้ resistance zone นี้ ยังมีสิทธิ์ที่ตลาดนั้นจะกลับมา balancing อยู่ใน yesterday range นะครับ แต่ถ้าหากว่าสามารถ break และ hold ได้ จะเป็นสัญญาณ bullish ใน intraday time frame นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นนี่คือ pound dollar ไปดูทองคำโอเค น่าสนใจพอสมควรนะครับ ถึงแม้ว่าจะเบรกลงมาใต้ support นี้ smaller time frame support แต่ไม่สามารถลงเบรกลงมาใต้ support นี้ได้นะครับ แล้วตอนนี้เนี่ย เห็นค่อนข้างชัดเจน ว่าทองคำนั้น build smaller time frame balancing area ขึ้นมานะครับ นี่คือกรอบที่เขา balancing อยู่นะครับ โดยถ้าหากว่าเรา connect trend line ตรงนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่า copy ไป match ไปข้างบน อ่ะพอดีเป๊ะนะครับ เท่ากับว่า move นี้กับ move นี้ range เท่ากันพอดีเป๊ะนะครับ ก็คือ 100% extension นั่นเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ตรงนี้มีความสำคัญ ตราบใดก็ตามที่โฮอยู่เหนือ trend line เส้นนี้นะครับ หรืออย่างแย่ที่สุด ถ้าลงมาก็ต้องโฮอยู่เหนือ 1841 การ break out ครั้งนี้ยังคงเป็นจริงอยู่ นะครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่เบรกลงมาใต้ trend line นี้จะเริ่มเป็นสัญญาณ weakness ใน smaller time frame นะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเบรกลงไปใต้ 1841 จะยิ่งไม่ดีสำหรับ intraday time frame สำหรับ short term นะครับ เพราะว่าจากจุดนี้เนี่ยถ้าหากว่าเบรกลงไปได้ น่าจะลงไปได้เลยถึง โอเคนะครับ ถ้าเบรกลงไปใต้เส้นนี้ได้ก็คือตรงนี้นั่นเอง น่าจะต้องกลับลงไปถึง area breakout นะครับ ก็คืออยู่ระหว่าง 1827 ถึง 1834 แต่ถึงแม้จะเบรกลงไปใต้ balancing นี้ การ breakout นะครับจาก larger time frame เนี่ยยัง effect อยู่ ยังไม่ถือว่าเป็น fail breakout pattern จะเป็น fail breakout pattern นะครับ ก็ต่อเมื่อต้องเบรกลงมาใต้นี้ 1822 นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่น่าจะใช่ pre market support อีกแล้วนะครับ ไม่ใช่ pre market support ละ เป็น support level ปกติ 1822 นะฮะ มากไปก่อน ตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือ 1822 ในภาพรวม ถือว่าการ breakout ยังคงโอเคอยู่ ยังสมบูรณ์อยู่ ยังมีสิทธิ์ที่จะ back up กลับขึ้นด้านบนนะครับ แต่ถ้าหากว่าเมื่อไหร่นั้นเบรกขึ้นไปเหนือ ตรงนี้ก็แน่นอนนะครับว่าจะ confirm bullish ทั้ง larger time frame แล้วก็ smaller time frame นะครับ คือตรงนี้นั่นเอง ถ้าเมื่อไหร่มันเริ่มเบรกขึ้นไปนะครับ ก็น่าจะ expand range ขึ้นไปสู่ด้านบนได้ดีพอสมควร อย่างน้อยที่สุดนะครับ เป้าหมายในการ expand range ขึ้นสู่ด้านบนก็คือ 100% extension จากกรอบนี้ขึ้นไปนะครับ ซึ่งน่าจะประมาณสัก เดี๋ยวลองวัดให้ เอานี้ดีกว่า อุ๊ปส์นะครับ ประมาณ 1895 เพราะฉะนั้นนะครับ การ balancing ตรงนี้ถือว่ามีความสำคัญพอสมควร โดยปกติแล้วเนี่ย เรามักจะไม่เห็นตลาดนั้นพอเบรกปุ๊บ แล้วมัน balancing แบบนี้นะครับ ปกติเวลา break larger time frame balancing area มันจะพุ่งขึ้นไปเลย แต่ปรากฏว่าตอนนี้ พอเบรกปุ๊บ balancing พักหนึ่ง แต่ก็ไม่ได้ถือว่าแย่มากนักนะครับในการ balancing แบบนี้ เนื่องจากว่าหลังเบรกถ้ามัน balancing เราสามารถตีความหมายได้ว่ามัน accept value higher นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า balancing แล้วเริ่มเบรก 1868 นะครับ ก็จะถือว่าเป็นสัญญาณ bullish ตลาดสามารถ expand range ขึ้นไปได้ น่าจะไม่ยากด้วยนะครับ ถึง 100% extension ที่ 1895 นะครับ โอเค นี่คือทองคำไปดู Bitcoin นิดนึงนะครับ ที่เราสงสัยไว้นะครับว่า move down กลับลงไปนี้ อาจจะกลายเป็น fail breakout pattern ตอนนี้ไม่ใช่แล้วนะครับ เพราะว่าปรากฏว่า buyer กลับเข้ามา active เอาตลาดนั้นขึ้นมายืนอยู่เหนือ area เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังคงเป็น balancing breakout area อยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นต่อไปเรื่อยๆตราบใดที่ยังโฮอยู่เหนือนะครับ 6364300 นะครับ หรืออย่างแย่ที่สุด ก็คือที่นี่ อย่างแย่ที่สุดนะครับ ก็ควรโฮอยู่เหนือ 62300 ซึ่งก็อย่างที่เคยบอกไว้นะครับ ถ้าหากว่าโฮได้ มีสิทธิ์ที่จะขึ้นไป test resistance zone อันสั้นนี้นะครับ อันที่ใกล้ที่สุดนี้ แล้วเมื่อไหร่ที่เบรกขึ้นไปเหนือ 66261 ได้ ก็มีสิทธิ์ที่จะกลับขึ้นไป test all time high นะครับที่ 69,000 นะครับ โอเค เพราะฉะนั้นทั้งหมดนี้นะครับ คือ Market Analysis ประจำวันนี้ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็หวังว่าจะมีผลงานการเทรดที่ดีเหมือนเช่นเคยสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ